หลวงปู่โง่น โสระโย ท่านเป็นพระสุปฏิปันโน ทรงฌานสมาบัติยิ่งด้วยบารมีธรรม ท่านบวชในวัยหนุ่ม อายุได้ยี่สิบห้าปี พอบวชแล้วก็ปฏิบัติธรรม เดินธุดงค์จาริกไปในป่าเขาลำเนาไพร ส่วนใหญ่ท่านจะไปตามลำพังเพียงรูปเดียว ที่เรียกว่าเอกจาริโก หลวงปู่โง่นมีคุณธรรมพิเศษสามารถติดต่อกับดวงวิญญาณ มองเห็นดวงวิญญาณ อันเป็นกายทิพย์ของเหล่าภูตผีลี้ลับ ตลอดจนเหล่าเทพเทวาทั้งหลายได้ เมตตาธรรมของท่านสูงมาก ที่วัดของท่านคือวัดพระพุทธบาทเขารวก มีสัตว์ป่าน้อยใหญ่ เช่นเก้งกวาง ลงมาหากินในบริเวณวัด นกป่านานาชนิด เช่นนกยูง นกเงือก นกเอี้ยงดง นกเป็ดน้ำไก่ฟ้าพญาลอ และอีกาดำเป็นฝูงฝูง บินร่อนวนเวียนเห็นอยู่ทั่วไป ส่งเสียงขันร้องกันลั่น สาธุชนทั้งหลายที่ไปทำบุญได้เห็นแล้ว ต่างเชื่อกันว่า หลวงปู่โง่นท่านรู้ภาษาสัตว์ คุณธรรมพิเศษของท่านนี้ได้เล่าลือกันไปเป็นที่น่าอัศจรรย์ เคยมีญาติโยมบางคนถามว่า หลวงปู่พูดติดต่อกับสัตว์เหล่านี้ได้อย่างไรครับ พวกมันจึงรักท่านมาก ท่านเดินไปทางไหนมันก็เดินตาม บินตาม บางตัวก็หันมาทำท่าทาง คล้ายจะพูดทักทายด้วย กระดิกหูแกว่งหาง ผงกหัว มีแววตามองด้วยความยินดี อาตมาพูดกับพวกเขาด้วยภาษาใจ หลวงปู่โง่นตอบคำถามของเหล่าสาธุชนซึ่งสาธุชนก็เชื่อ เพราะได้เห็นประจักษ์แก่ตาว่าท่านทำได้จริงๆ เช่นวันหนึ่ง ขณะที่เหล่าสาธุชนมากมายหลายคนมาทำบุญที่วัด ได้เห็นอีกาหลายตัวพากันบินมาเกาะที่ราวระเบียงกุฏิของหลวงปู่ แล้วส่งเสียงร้องลั่นเซ็งแซ่ว่ากา กา กา อย่างผิดปกติจึงพากันไปมองดูเห็นอีกาบางตัวกระโดดเอาปากจิกสบงจีวรของหลวงปู่ แล้วคาบกระตุกดึงคล้ายจะให้หลวงปู่ลุกขึ้น เป็นภาพที่น่าพิศวงใจของเหล่าสาธุชนที่พวกนกกาแสดงออกเช่นนั้น จึงพากันถามว่า หลวงปู่อีกามันเป็นอะไร มากันเป็นฝูงเลย พวกมันมาส่งข่าว มันบอกว่ามีวัวตัวหนึ่งตกไปในหลุมลึกขึ้นจากหลุมไม่ได้มันมาขอให้อาตมาไปช่วยด่วน ที่ไหนหลวงปู่พวกญาติโยมถามอย่างประหลาดใจ พวกอีกามันบอกว่าอยู่ทางทิศตะวันออกของภูเขาแถววัดเราเป็นหลุมลึกและชันมากไปช่วยกันดูหน่อยเถอะหากปล่อยไว้มันคงจะต้องตายแน่นอน พวกญาติโยมลูกศิษย์และพระในวัดได้ยินแล้วก็ต่างพากันไปค้นหาทางทิศตะวันออกของวัดเขารวกเที่ยวค้นหากันจ้าละวันพักใหญ่ก็พบวัวที่น่าสงสารตัวนั้นตามที่พวกอีกามันมาส่งข่าวบอกหลวงปู่จึงต่างพากันเอาเชือกไปผูกมัดช่วยกันดึงและยกวัวขึ้นมาจากหลุมได้อย่างทุลักทุเลเหนื่อยหอบไปตามๆกันก็เป็นอันว่าเจ้าวัวตัวนั้นรอดตายเพราะอาศัยอีกามาส่งข่าวบอกหลวงปู่เป็นเรื่องราวที่สาธุชนทั้งหลายเมื่อได้เห็นเหตุการณ์นั้นแล้วต่างพากันอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่ง ยังมีเหตุการณ์ที่เป็นปาฏิหาริย์ลึกลับอีกเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่เกี่ยวพันกับหลวงปู่โง่นท่านณวัดเก่าแก่โบราณชื่อวัดชัยมงคลเมืองเชียงใหม่อยู่ติดกับริมฝั่งแม่น้ำปิงวัดแห่งนี้มีท่าน้ำสาธุชนชาวเชียงใหม่นิยมไปปล่อยปลาปล่อยเต่าปล่อยนกทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่อชะตากันเสมอเสมออยู่มาวันหนึ่งสมณเณรน้อยรูปหนึ่งไปเดินเล่นที่ท่าน้ำได้เห็นลูกหมูตัวเล็กๆตัวหนึ่งเดินวนเวียนร้องไห้อยู่ท่าน้ำด้วยท่าทางหิวโซ สมณเณรน้อยจึงเข้าไปดูได้เห็นความประหลาดผิดปกติของมันเจ้าหมูนั่นมันมีห้าขาขาที่ห้าโผล่ห้อยออกมาตรงใต้ท้องด้วยความเมตตาสงสารเณรน้อยจึงอุ้มมันวิ่งกลับเข้าวัดไปบอกท่านสมภารด้วยความตื่นเต้นว่า หลวงพ่อครับหลวงพ่อครับลูกหมูตัวนี้มาจากไหนก็ไม่รู้เดินร้องไห้อยู่ท่าน้ำมันคงหิวข้าวผมเลยอุ้มมันมามันมีห้าขาหลวงพ่อดูสิครับหลวงพ่อเจ้าอาวาสก็ดูเห็นเจ้าหมูมีห้าขาจริงๆยังตัวเล็กอยู่เลยคงเกิดได้ไม่กี่วัน โอ้หมูห้าขาจริงๆด้วยหลวงพ่อเจ้าอาวาสบอกแล้วถามสมณเณรอีกว่าสมณเณรน้อยเอามาได้ยังไงไม่มีเจ้าของเหรอ ไม่มีครับมันเดินอยู่ท่าน้ำตัวเดียวผมเลยอุ้มมันมา งั้นก็ดีแล้วขืนปล่อยไว้มันอาจจะตกน้ำตายไปหาเศษอาหารที่เหลือในโรงครัวมาให้มันกินนะสงสารมันด้วยเหตุนี้นับแต่วันนั้นเจ้าหมูประหลาดห้าขาก็เลยมาอยู่ที่วัดชัยมงคลเรื่อยมาโดยมีสามเณรน้อยเป็นผู้คอยชุบเลี้ยงหาอาหารให้กินมันเลี้ยงง่ายแสนรู้เรียบร้อย หลวงพ่อพระและศรัทธาสาธุชนชาววัดชัยมงคลรักเอ็นดูมันมากโดยเฉพาะสามเณรน้อยไปทางไหนเจ้าหมูห้าขาก็จะวิ่งตามเป็นภาพที่ประทับใจ หลวงพ่อเจ้าอาวาสตั้งชื่อให้มันว่า เจ้าปัญจะ ซึ่งแปลว่าห้า ตามลักษณะความพิสดารมีห้าขาของมัน หลวงพ่อหมูห้าขาเป็นอัปมงคล เจ้าของเขาจึงเอามันมาปล่อยวัด ญาติโยมบางคนบอกตามความเชื่อ แต่หลวงพ่อพระและสามเณรก็เอ็นดูมัน รักมัน มิได้รังเกียจมันเลย ใครเรียกมันว่า ปัญจะ ปัญจะ มานี่ มานี่ มันก็จะวิ่งมาหาแล้วกระดิกหางให้ แสดงอาการดีอกดีใจ แงนหน้าทักทายตอบทุกๆคน วันเวลาผ่านไป เจ้าปัญจะเติบโตเป็นหมูหนุ่มอ้วนท้วนงดงาม เพราะสามเณรน้อยและพระช่วยกันดูแลอาบน้ำให้มันเสมอเสมอ มันจึงเป็นขวัญใจของทุกๆคนชาววัดชัยมงคลแห่งนั้น แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งมันหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย สามเณรน้อยเที่ยวเดินติดตามหาทั่ววัดและท่าน้ำ แต่ก็ไม่พบไม่เห็น หลายคนพากันพูดด้วยความเป็นห่วงเป็นใยว่า อนิจจา เจ้าปัญจะอาจจะถูกคนใจร้ายจับเอาไปขายแล้ว เพราะมันเป็นหมูเชื่อง ตัวมันก็อ้วน สามเณรน้อยได้ฟังก็ร้องไห้ เพราะผูกพันกับมันมาก ตัดใจไม่ได้เลย แล้วต่อมาวันหนึ่ง หลวงปู่โง่น โสระโย ท่านได้รับนิมนต์จากทางราชการทหารอากาศให้ไปนั่งปรกและเจริญพระพุทธมนต์ในพิธีฉลององค์พระมหาธาตุเจดีย์ณพพลภูมิสิริ ซึ่งสร้างขึ้นบนยอดดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ประมาณช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หลังจากเสร็จพิธีอันเป็นมหามงคลนั้นแล้ว มีคฤหบดีผู้มั่งคั่งชาวเชียงใหม่คนหนึ่งนิมนต์ให้หลวงปู่โง่นไปแวะที่บ้านเพราะเขาและครอบครัวเคารพศรัทธาหลวงปู่มาก หลวงปู่โง่นก็ไปตามคำนิมนต์นั้น มีคนมาคอยกราบนมัสการท่านเป็นจำนวนมาก ท่านก็ให้ศีลให้พรอยู่พักหนึ่ง สมควรแก่เวลาแล้ว ก่อนจะออกเดินทางกลับ คหบดีเจ้าของบ้านได้ถวายปัจจัยและของบางอย่างอีกสองฉลอมใหญ่ๆ พร้อมกับพูดบอกว่า หลวงพ่อครับ ของในฉลอมสองใบนี้ ฉลอมใบหนึ่งเป็นผลไม้ ถวายให้หลวงพ่อนะครับ ส่วนอีกฉลอมหนึ่งก็เป็นหมูแหนมอย่างดี หลวงพ่อไม่ฉันเนื้อ แต่ผมถวายให้หลวงพ่อ เอาไปทอดเลี้ยงสุนัขที่วัดด้วยนะครับ บอกให้ท่านรู้ดังนั้นแล้ว ก็หิ้วฉลอมสองใบมาส่งที่รถ หลวงพ่อก็พูดขอบใจเขา จากนั้นก็ออกเดินทางจากเชียงใหม่กลับถึงวัดเขารวกจังหวัดพิจิตรในตอนกลางคืน พอมาถึงวัดคนขับรถก็ยกฉลอมผลไม้และฉลอมใส่หมูแหนมไปวางไว้บนกุฏิของท่านแล้วลากลับบ้านไป ขณะนั้นแม้จะเป็นเวลาดึกสงัดแล้ว เดินทางมาไกลเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามาก แต่หลวงปู่ก็ยังไม่นอน ท่านจุดเทียนธูปบูชาพระสวดมนต์ทำวัดแล้วนั่งภาวนาแผ่เมตตาจิตส่งบุญอุทิศให้แก่สรรพสัตว์แก่ดวงวิญญาณและเหล่าเทพเทวาที่อยู่ในเขตวัดเขารวกทั้งหลายโดยส่งจิตอุทิศบอกว่า อาตมาไปเชียงใหม่เดินทางกลับมาแล้วมาถึงวัดของเราแล้วโดยปลอดภัยเอาบุญมาฝากทุกๆท่านขอให้อนุโมทนาบุญร่วมกันนะ อุทิศแล้วก็นั่งภาวนาต่อไปแต่แล้วทันใดนั้นก็บังเกิดมีเสียงประหลาดลี้ลับดังขึ้นทางด้านหลังเป็นเสียงคล้ายเสียงคราง ฮือ ฮือ ฮือดังน่ากลัวแต่ท่านไม่กลัวมันดังอยู่นานท่านสงสัยจึงลืมตาขึ้นหันหลังไปมองหาแหล่งที่มาของมันท่ามกลางแสงเทียนสว่างวอมแวมที่จุดอยู่บนโต๊ะหมู่บูชาเสียงร้องครางยังคงดังฮือฮืออยู่แต่มองไม่เห็นตัวคนร้องมันดังมาจากฉลอมใบใหญ่ใส่หมูแหนมใบนั้นแน่ๆหลวงปู่จึงเพ่งไปอึดใจเดียวเท่านั้นก็ได้เห็นภาพที่ลึกลับน่าพิศวงท่ามกลางแสงเทียนโอ้ฉลอมหมูแหนมใบนั้นมันกลับกลายเป็นภาพของหมูตัวใหญ่มีห้าขานอนคราง กระพริบตาปริบๆมองดูท่านอยู่แววตาของมันละห้อยโศกเศร้าน่าสงสารน่าเวทนา หลวงปู่โง่นเห็นแล้วก็ฉงนใจคิดว่าตัวเองตาฝาดจึงลุกขึ้นเดินไปดูใกล้ๆก็เห็นว่าเป็นหมูจริงๆตัวใหญ่อ้วนท้วนทีเดียวจึงเอื้อมมือไปจับลูบที่หัวของมันอย่างเมตตาแต่แล้วทันทีที่มือของท่านเอื้อมมือไปสัมผัสจับพลันภาพของเจ้าหมูอ้วนห้าขาก็หายวับกลับกลายเป็นฉลอมใส่หมูแหนมไปซะนี่หลวงปู่โง่นแปลกใจมากรีบหดมือกลับแล้วจ้องดูอีกอึดใจต่อมาภาพฉลอมก็หายไปกลายเป็นหมูตัวใหญ่นอนคลางอยู่อีกแล้วเป็นอยู่อย่างนี้หลายครั้งหลายครา เอ ผีหลอกหรือไงผีอะไรมาหลอกอาตมาวิญญาณผีหมูตัวนี้มันมาจากไหนแต่ก่อนแต่ไรไม่เคยเห็นมีคิดพิศวงดังนั้นแล้วท่านจึงเข้าฌานเพ่งจ้องดูก็เห็นผีหมูตัวนั้นแล้วก็มีตัวหนังสือลึกลับปรากฏให้เห็นเป็นข้อความชัดเจนว่าวัดชัยมงคลเมื่อเห็นภาพนิมิตนั้นแล้วภาพหมูใหญ่และเสียงร้องครางฮือฮืออย่างน่าสงสารของมันก็เลือนลับหายไปกลายเป็นฉลอมใบใหญ่ตั้งอยู่ดังเดิมหลวงปู่โง่นครุ่นคิดว่า เอ วัดชัยมงคลนี่อยู่ที่ไหนหนอมันมีอยู่หลายวัดเหลือเกินที่วัดนี้จะต้องมีความเกี่ยวพันกับเจ้าหมูผีที่ฉลอมใบนั้นแน่ๆพอรุ่งสางวันใหม่ท่านจึงลองหาเบอร์โทรศัพท์ของวัดชัยมงคลจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งท่านเคยไปช่วยสร้างศาลาธรรมสังเวชให้เมื่อหลายปีที่ผ่านมาและเบอร์โทรศัพท์นั้นท่านยังจดไว้อยู่หลวงปู่โง่นจึงลองหมุนโทรศัพท์เบอร์นั้นติดต่อไปทันทีครู่เดียวเท่านั้นก็มีคนรับสายพูดตอบดังแว่วมาเป็นเสียงของสมณเณรน้อยรูปหนึ่งหลวงปู่จึงถามขึ้นว่าสวัสดีสมณเณรนั่นใช่วัดชัยมงคลไหม ใช่ครับวัดชัยมงคลเชียงใหม่ครับสมณเณรน้อยพูดตอบหลวงพ่อเจ้าอาวาสอยู่ไหมฉันอยากจะคุยกับท่าน ไม่อยู่ครับท่านไปกรุงเทพยังไม่กลับมาครับเมื่อทราบว่าเจ้าอาวาสไม่อยู่หลวงปู่โง่นจึงถามสมณเณรขึ้นว่า สมณเณรที่วัดเคยเลี้ยงหมูไว้หรือเปล่าตัวอ้วนๆมีห้าขาน่ะสมณเณรพอได้ยินก็ตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นดีใจว่า มีครับมีมันชื่อปัญจะผมเลี้ยงมันมาตั้งแต่ตัวเล็กๆครับพอมันโตตัวอ้วนมันก็หายไปสิบกว่าวันแล้วครับตามหากันเท่าไหร่ก็ไม่เจอเลยเป็นห่วงมันเหลือเกิน หลวงปู่โง่นทราบความเป็นมาของเจ้าหมูตัวนั้นแล้วจึงบอกให้สมณเณรน้อยรู้ว่า สมณเณรเจ้าหมูปัญจะตัวนั้นน่ะมันตายแล้วนะคนจับมันไปฆ่าเอาเนื้อของมันไปทำหมูแหนมแล้วสมณเณรน้อยพอได้ยินก็ร้องไห้โฮด้วยความตกใจเสียใจดังแว่วมาตามสายโทรศัพท์หลวงปู่โง่นจึงวางสายด้วยความรู้สึกเวทนาสงสารสงสารเหลือเกินสงสารเจ้าหมูตัวนั้นและสงสารสมณเณร หลวงปู่โง่นโสระโยจึงนิมนต์พระในวัดมาทำบุญบังสุกุลอุทิศให้แก่ดวงวิญญาณอาภัพของเจ้าหมูห้าขาซึ่งยังคงสิงอยู่ในหมูแหนมฉลอมนั้นเพื่อช่วยให้มันหลุดพ้นจากห้วงทุกข์ที่กำลังได้รับอยู่และหลังจากทำบุญอุทิศให้แล้ววิญญาณของผีหมูแหนมก็ไม่มาร้องครวญครางดังฮือ ฮือให้ท่านได้ยินอีกเลย ก็นับเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์ซึ่งหลวงปู่โง่นท่านประสบพบเห็นมา นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องอัศจรรย์ลึกลับอีกเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นกับครอบครัวของเศรษฐีชาวกรุงเทพเศรษฐีผู้นี้มีบริษัททำธุรกิจเกี่ยวกับบ้านจัดสรรอยู่มาวันหนึ่งเขาได้ไปเช่าบูชาเทวรูปพระนารายณ์สีดำองค์สูงประมาณห้าฟุตมาหนึ่งองค์เป็นของเก่าแก่โบราณเมื่อได้มาแล้วก็ตั้งไว้ในบริษัททำพิธีสักการะด้วยเทียนธูปดอกไม้พวงมาลัยเครื่องของหอมตลอดจนผลไม้ต่างๆเช่นกล้วยมะพร้าวอ่อนน้ำหวานเป็นประจำทุกวันพร้อมกับอธิษฐานขอพรว่า ข้าแต่เทวรูปอันศักดิ์สิทธิ์ขอท่านจงช่วยดลบันดาลให้ฐานะบริษัทของข้าพเจ้ามีความมั่งคั่งร่ำรวยด้วยเถอะข้าพเจ้าจะเคารพบูชาท่านเป็นอย่างดี เศรษฐีเจ้าของเฝ้าบูชาขอพรอยู่เช่นนั้นทั้งเช้าและเย็นฝ่ายลูกน้องคนงานในบริษัทเมื่อเห็นท่านเศรษฐีไหว้ก็พากันไหว้ตามด้วยความเคารพตอนเช้าก็ไหว้ก่อนจะกลับบ้านตอนเย็นเดินผ่านก็พากันไหว้เพียงสองปีเท่านั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนั่นคือฐานะของบริษัทซึ่งเดิมไม่มั่นคงมีรายได้ไม่ดีนักก็พลันกลับกลายเป็นมีรายได้มีกำไรเพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นทวีคูณมีความเจริญรุ่งเรืองเป็นบริษัทที่ร่ำรวยเป็นพันๆล้านภายในระยะเวลาไม่กี่ปีตัวเศรษฐีเองก็มีความสุขลูกน้องคนงานก็มีความสุขมีความมั่งคั่งมั่นคงเรื่อยมา กาลเวลาผ่านพ้นไปท่านเศรษฐีเจ้าของบริษัทซึ่งอายุมากแล้วก็ล้มป่วยและเสียชีวิตไปตามอายุไขพอเศรษฐีไม่อยู่แล้วภรรยาของเศรษฐีและลูกสาวก็บริหารกิจการแทนแต่ ภรรยาและลูกสาวไม่เคารพไม่ศรัทธาเทวรูปโบราณองค์นี้จึงปล่อยปละละเลยไม่เคารพไม่สักการะเหมือนแต่ก่อนไม่บูชาไม่ไหว้เดินผ่านไปผ่านมาพวกคนงานในบริษัทเห็นแบบอย่างนั้นก็ต่างพากันทำตามความเชื่อความศรัทธาที่เคยมีอยู่หลายปีก็เสื่อมคลายกันไปไม่เห็นคุณค่าของเทวรูปดำองค์นั้น และแล้วความเสื่อมถอยก็ค่อยๆเกิดขึ้นกิจการของบริษัททุกสาขาที่เคยได้กำไรดีติดต่อกันมาหลายปีก็กลับกลายเป็นขาดทุนวิบัติป่นปี้ความเจริญมั่งคั่งหายไปอย่างรวดเร็วแม้ภรรยาของเศรษฐีและลูกสาวจะพยายามช่วยกันฟื้นฟูแก้ไขอย่างไรก็ไม่ดีขึ้นเลยในที่สุดบริษัทก็พังพินาศอาคารตึกใหญ่ถูกยึดถูกอายัดไปทั้งสิ้นลูกน้องคนงานต่างแตกกระสานซ่านเซ็นตกงานแยกย้ายกันไปตามยถากรรมน่าเวทนา ภรรยาของเศรษฐีและลูกสาวมีฐานะตกต่ำเหลือเพียงบ้านพออยู่อาศัยเพียงหลังเดียวเท่านั้นส่วนเทวรูปองค์สีดำก็ถูกนำมาเก็บไว้ในศาลาหลังเล็กในสวนหย่อมติดกับบ้านไม่มีการดูแลปล่อยให้หยักไย่ใยแมงมุมข้าวของเกะกะกองสุมอยู่ใกล้ๆกัน วันหนึ่งได้เกิดเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวขึ้นในเวลากลางคืนไม่ดึกนักภรรยาเศรษฐีพันล้านผู้ล้มละลายกำลังนั่งหวีผมอยู่ในห้องนอนบนบ้านส่วนลูกสาวก็อยู่อีกห้องหนึ่งใกล้ๆกันขณะหวีผมคิดอะไรไปเพลินๆพลันก็ต้องสะดุ้งเพราะได้ยินเสียงหัวเราะเป็นเสียงห้าวๆของผู้ชายที่น่ากลัวดังขึ้นหลายหนสลับกับเสียงคล้ายมีคนกำลังฉีกหนังสือพิมพ์ดังควากควาก ควาก น่าสยองใจจึงพยายามมองหาต้นกำเนิดของเสียงแต่มองหาเท่าไหร่ก็ไม่พบเห็นภรรยาเศรษฐีหวาดกลัวสุดขีดวิ่งหนีออกจากห้องไปหาลูกสาวพูดบอกเรื่องราวประหลาดด้วยอาการขนลุกขนพองหวาดกลัวลูกสาวก็พูดถามว่า แม่จ๋าแม่หูแว่วไปหรือเปล่าจ๊ะ ไม่แว่วหรอกลูกแม่ได้ยินจริงๆเสียงหัวเราะเสียงดังเสียงฉีกหนังสือพิมพ์ดังควากควากตั้งหลายหนแม่ได้ยินชัดโอ้ยน่ากลัวแม่ขนลุกหมดเลย แม่เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้ลูกฟัง ถ้าแม่กลัวนอนกับหนูก็ได้จ้ะหายกลัวแล้วค่อยกลับไป ลูกสาวปลอบแม่ด้วยความรักแล้วต่างคนต่างนอนเป็นเพื่อนกันคืนนั้นผ่านไปไม่มีอะไรแต่พอรุ่งเช้าวันต่อมาเสียงลึกลับสยองน่ากลัวนั้นก็กลับดังขึ้นอีกหนเสียงหัวเราะสลับกับเสียงฉีกหนังสือพิมพ์ดังควากควากสองแม่ลูกสะดุ้งเฮือกผวาเข้ากอดกันตัวสั่นเพราะได้ยินชัดทั้งสองคนกลางวันแสกๆแต่มองหาไม่เห็นตัวคนหัวเราะนั้นเลยเหตุการณ์น่าสะพรึงกลัวนั้นเกิดขึ้นติดต่อกันหลายหนหลายวันจนแม่ลูกทั้งสองไม่อาจจะทนต่อไปได้จึงพากันไปปรึกษากับซินแสจีนที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่งซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องลึกลับโลกวิญญาณ สินแสผู้นั้นตรวจดูแล้วก็พูดบอกสาเหตุให้สองแม่ลูกฟังว่า นี่คุณทั้งสองเสียงที่คุณได้ยินนั้นไม่ใช่เสียงของภูตผีแต่เป็นเสียงของเทพเจ้าที่สิงอยู่ในองค์เทวรูปในบ้านของคุณนั่นแหละเทวรูปองค์นั้นเป็นองค์สีดำๆมีอาถรรพ์พลังมากท่านโกรธท่านไม่พอใจคนในบ้านที่ไม่เคารพบูชาละเลยลบหลู่จึงได้บันดาลให้ครอบครัววิบัติกิจการล่มจมท่านไม่อยากจะอยู่ในศาลาเก็บของบ้านของคุณแล้วหากคุณยังเก็บไว้จะต้องเกิดอันตรายถึงกับชีวิตทีเดียว ท่านสินแสแล้วดิฉันควรจะทำอย่างไรช่วยบอกด้วยเถอะดิฉันกับลูกไม่รู้มาก่อนเลยว่าเทวรูปนั้นท่านมีความอาถรรพ์ศักดิ์สิทธิ์จึงไม่เคารพบูชา ภรรยาเศรษฐีถามขึ้นด้วยความเกรงกลัว คุณต้องเอาท่านไปถวายวัดท่านอยากไปอยู่ที่วัดจังหวัดพิจิตรชื่อวัดพระพุทธบาทเขารวกเจ้าอาวาสชื่อหลวงปู่โง่นโสระโยให้คุณจงรีบนำไปถวายที่นั่นโดยเร็วเถอะ ภรรยาเศรษฐีและลูกสาวเมื่อได้ฟังก็พิศวงงงงวยสินแสคนนี้รู้ได้อย่างไรว่าที่บ้านมีเทวรูปดำคำพูดคำเตือนนั้นทำให้บังเกิดความกลัวมากยิ่งขึ้นสองแม่ลูกรีบกลับบ้านไปจุดธูปขอขมาเทวรูป ข้าแต่องค์เทวรูปดำอภัยโทษให้ลูกด้วยลูกจะนำพาท่านไปที่วัดพระพุทธบาทเขารวกในวันนี้ตามความประสงค์ของท่านขออย่าให้มีโทษมีภัยเลยเจ้าข้า บอกขออโหสิกรรมแล้วก็จ้างรถบรรทุกองค์เทวรูปดำเดินทางไปจังหวัดพิจิตรทันที เมื่อไปถึงแล้วก็เข้าไปกราบหลวงปู่โง่นประนมมือพูดบอกเล่าความเป็นไปให้ท่านทราบแล้วกล่าวถวายว่า หลวงปู่เจ้าคะโยมขอถวายเทวรูปดำองค์นี้ไว้ที่วัดของท่านเจ้าค่ะ สาธุเจริญพรอาตมาจะรับไว้ขออนุโมทนา แล้วหลวงปู่โง่นก็ให้พระลูกศิษย์ช่วยกันยกเทวรูปดำองค์นั้นไปเก็บไว้ในศาลาทรงไทยซึ่งเป็นสถานที่นั่งสวดมนต์ภาวนาของท่าน ฝ่ายภรรยาเศรษฐีและลูกสาวก็พากันกลับบ้านนับแต่นั้นเสียงหัวเราะลึกลับและเสียงฉีกกระดาษดังควากควากก็หายไปไม่ปรากฏให้ได้ยินอีกเลย หลวงปู่โง่นโสระโยท่านเคยเล่าให้สาธุชนฟังในภายหลังว่าเทวรูปดำองค์นี้มีอายุหลายร้อยปีมีอาถรรพ์ศักดิ์สิทธิ์มากเป็นเทวรูปพูดได้ท่านเก็บไว้ณวัดพระพุทธบาทเขารวกตำบลวังหลุมอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร นี้เป็นเรื่องราวน่าอัศจรรย์ที่หลวงปู่โง่นโสระโยพระสุปฏิปันโนท่านเล่าไว้ให้สาธุชนได้ฟังสาธุชนเมื่อฟังแล้วก็ถ่ายทอดสืบต่อกันเรื่อยมา สาธุขอกราบนมัสการหลวงปู่โง่นโสระโยด้วยความเคารพสาธุสาธุ สา ธุ